ในมงคลสูตร พระพุทธองค์ตรัสว่า วาจาสุภาษิตเป็นมงคลอย่างยิ่งของชีวิต คำพูดคือพลังที่มองไม่เห็น แต่สามารถสร้างได้ทั้งความสุขและความทุกข์ คำเดียวอาจเปลี่ยนชีวิตใครคนหนึ่งไปตลอดกาล พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า การมีวาจาสุภาษิตเป็นมงคลอันสูงสุดของชีวิต เพราะวาจาที่ดีไม่เพียงทำให้คนอื่นสุขใจ แต่ยังสะท้อนจิตใจที่บริสุทธิ์ของผู้พูดด้วย คำว่า วาจาสุภาษิต หมายถึงคำพูดที่จริง งาม และเป็นประโยชน์ พระพุทธเจ้าสอนว่า วาจาของเราควรประกอบด้วยองค์สี่อย่างคือ 1. เป็นคำจริง ไม่พูดเท็จ ไม่พูดแต่งเติม 2. เป็นคำไพเราะ ไม่หยาบ ไม่ทำร้ายใจ 3. เป็นคำมีประโยชน์ ฟังแล้วเกิดสติ หรือปัญญา 4. พูดถูกกาลเทศะ รู้ว่าเวลาไหนควรพูด หรือควรเงียบ เพราะคำพูดคือสะพานเชื่อมใจมนุษย์ และยังเป็นเครื่องสะท้อนคุณธรรมในใจของผู้พูดเอง ลองมองดูโลกยุคนี้สิครับ คำพูดเพียงไม่กี่คำบนสื่อสังคมออนไลน์ สามารถสร้างชื่อให้ใครคนหนึ่งได้ในชั่วคืน แต่ก็สามารถทำลายชีวิตคนได้เช่นกัน พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า คนที่ไม่รู้จักใช้คำพูด เหมือนคนถือดาบโดยไม่ฝึกฝน ในทางกลับกัน ผู้มีวาจาสุภาษิต คือคนที่รู้จักใช้คำพูดอย่างมีสติ พูดโดยเมตตา ไม่ใช่เพื่อชนะ แต่เพื่อเข้าใจ ในโลกธุรกิจที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน หนึ่งในบุคคลที่ใช้วาจาได้ทรงพลังมากที่สุดคือ สตีฟ จ็อบส์ เขาใช้คำพูดที่เรียบง่าย แต่มีแรงบันดาลใจสูง จนสามารถสร้างแรงผลักดันให้ทั้งองค์กรและผู้คนทั่วโลก เขากล่าวไว้ว่า คำพูดคือพลังที่สามารถจุดประกายให้คนเปลี่ยนแปลงโลกได้ ส่วนในประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ทรงเป็นแบบอย่างของวาจาสุภาษิตอย่างแท้จริง ทุกถ้อยคำที่พระองค์ตรัสออกมา เต็มไปด้วยความจริง ความเมตตา และความปรารถนาดีต่อประชาชน การพูดให้เป็นมงคล ศิลปะแห่งการสื่อสารของผู้มีปัญญา คนมีปัญญาไม่พูดทุกสิ่งที่คิด แต่จะคิดทุกสิ่งก่อนจะพูด พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดรู้ว่า เมื่อไรควรพูด และเมื่อไรควรเงียบ ผู้นั้นเป็นผู้มีวาจาสุภาษิต คำพูดที่เปี่ยมด้วยปัญญา คือคำที่ไม่เพียงพูดถูก แต่พูดถูกที่ ถูกเวลา และถูกทำด้วย ในชีวิตประจำวัน เราควรถามตัวเองก่อนพูดเสมอว่า สิ่งที่กำลังจะพูด จริงไหม เป็นประโยชน์ไหม และถึงเวลาพูดหรือยัง ถ้าไม่ครบสามข้อนี้ จงเงียบ เพราะความเงียบบางครั้งก็มีค่ากว่าคำพูดพันคำด้วย พระพุทธเจ้าทรงเป็นแบบอย่างของผู้มีวาจาสุภาษิตสูงสุด พระองค์ตรัสแต่สิ่งที่เป็นจริง เป็นประโยชน์ และถูกกาลเทศะ แม้เมื่อมีผู้มาด่าว่า ทรงตอบด้วยความสงบ เพราะพระองค์สอนว่า คำพูดที่ไม่สละสลวย แต่พูดด้วยใจปรารถนาดี ดีกว่าคำหวานที่แฝงไปด้วยอาฆาต นี่คือพลังของวาจาแห่งโพธิสัตว์ ที่ไม่ใช้เพื่อทำร้าย แต่เพื่อชี้นำให้พ้นทุกข์ วาจาแห่งปัญญาในชีวิตประจำวัน ในทุกวัน เรามีโอกาสใช้คำพูดนับพันคำ บางคำเราอาจลืม แต่คนฟังไม่เคยลืม จงพูดให้เหมือนปลูกต้นไม้ เพราะคำที่ดีจะเติบโตเป็นความสุขในใจคนอื่น แต่คำที่ร้ายจะฝังรากเป็นความทุกข์ที่ยากถอน ในยุคนี้ คำพูดที่มีเมตตา คือพลังแห่งการเปลี่ยนโลก พลังแห่งคำพูด วาจาสุภาษิต คือการพูดด้วยสติ เมตตา และปัญญา ไม่ใช่เพียงคำพูดดี แต่คือใจที่ดีอยู่เบื้องหลังคำพูดนั้น ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า วาจาสุภาษิต แม้พูดเบาเพียงคำเดียว ก็ยังดังก้องในใจผู้ฟัง และเป็นมงคลแก่ชีวิต จงใช้คำพูดเพื่อปลอบโยน ไม่ใช่ประณาม ใช้เพื่อเชื่อมโยง ไม่ใช่แบ่งแยก และใช้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ แทนการทำลาย เพราะคำพูดคือธรรมะที่ออกจากปากของเราได้ทุกวัน หากใช้ด้วยสติ มันจะเป็นพรให้โลกนี้งดงามยิ่งขึ้น ดังนี้จึงขอสรุปให้เข้าใจง่ายๆ วาจาสุภาษิตหมายถึงคำพูดที่จริง คำพูดที่อ่อนโยน คำพูดที่มีประโยชน์ และคำพูดที่เหมาะแก่การ คนที่พูดด้วยความจริงใจ ย่อมไม่ทำร้ายใครด้วยคำพูด และแม้พูดเพียงคำสั้นๆ ก็สร้างพลังให้ใจคนฟังได้ทั้งวัน คำพูดดีๆ ไม่ต้องหรูหรา แค่พูดด้วยเมตตา ก็เพียงพอแล้วที่จะเป็นมงคลชีวิต ในยุคสมัยนี้ เรามีโอกาสพูดกับผู้คนมากมาย ทั้งในชีวิตจริงและในโลกออนไลน์ แต่เรากลับลืมว่าคำพูดเพียงไม่กี่คำสามารถเยียวยาใจคน หรือทำร้ายใจคนได้ในทันที คำพูดที่เป็นสุภาษิตจึงไม่ใช่เพียงคำพูดที่ไพเราะ แต่คือคำพูดที่ออกจากใจที่มีสติและประกอบด้วยเมตตา ในโลกยุคใหม่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเป็นตัวอย่างอันงดงามของวาจาสุภาษิต พระสุรเสียงของพระองค์เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ฟังแล้วสงบ เหมือนได้รับพรทุกครั้งที่ได้ยิน หรืออย่างแจ็ค หม่า ผู้เคยกล่าวไว้ว่า คำพูดคือพลัง ถ้าใช้มันเพื่อให้กำลังใจคน คุณจะไม่มีวันล้มเหลว เพราะคำพูดดีมีอานุภาพมากกว่าที่เราคิด ลองนึกถึงวันหนึ่งที่ใครบางคนพูดกับเราว่า คุณเก่งมากนะ หรือ สู้ๆ นะ ผมเชื่อในตัวคุณ คำพูดเหล่านี้อาจเป็นพลังที่ทำให้เรามีกำลังใจทั้งวัน ในทางตรงกันข้าม คำพูดเพียงคำเดียวที่รุนแรง อาจทำให้ใจใครบางคนพังลงได้ เพราะฉะนั้น ก่อนจะพูด จงหยุดคิดหนึ่งลมหายใจ ถ้าคำพูดนั้นไม่สร้างสุข ก็จงเลือกเงียบ เพราะการเงียบอย่างมีสติ ก็เป็นวาจาสุภาษิตเช่นกัน ผู้มีวาจาสุภาษิตคือผู้มีธรรมในใจ เพราะคำพูดสะท้อนจิต ถ้าใจเราดี คำพูดเราก็จะดี ถ้าใจเรามีเมตตา คำพูดเราก็จะกลายเป็นบุญ ขอให้ทุกคำพูดของท่านเป็นวาจาสุภาษิต สร้างบุญให้ตนเอง และสร้างความสุขให้โลกใบนี้ ขอบคุณที่รับฟังธรรมะจากพุทธะพลังใจ หากคำสอนนี้แตะหัวใจของคุณ ขอเพียงกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพื่อร่วมส่งต่อคำพูดดีๆ ให้เป็นพลังแห่งความสุขในทุกวันของชีวิตต่อไป สวัสดีครับ